แค่นี้แหละ
ร้องถึงมันเหนียว
หิวข้าวอ่ะ สมรวย มาเด้อพี่น้องมากินนึ่งไก่ นึ่งไก่กับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วน้ำกันพี่น้อง นี่ หมักสมุนไพรดีๆ กินอยู่นี่ล่ะขนำ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเถียงนา <coughs> แต่ภาคนี่เพิ่นเอิ้นขนำกันว่าซั่นว่า <laughs> มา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 กินแซ่บๆน้ำกัน บรรยากาศบ้านยายคือเก่าครับ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้อันเมนูนึ่งไก่ได้พี่น้องแล้วเป็นไก่เหนียวค่ะว่า ไปกัน1 ชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่เปื่อยจ้ะอันได้เมนูนึ่งไก่สมุนไพรนะครับจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียว มาเริ่มมากินแซ่บๆน้ำกัน
มันเหนียวไปไหม
ฮะ
มันใช่เหนียวไปปะ
มันก็เอามีดไหม
ก็เอา
ฉีกให้ไหม
เอามีดหั่นพี่เอามีดหั่นผู้ใหญ่บ้านได้ปะ
ลองเบิ่ง
ลองหั่นผู้ใหญ่บ้านสิ
ฉีกได้ไหม มันฉีกได้ไหม มันฉีกได้อยู่ได้นี่
ที่ได้อยู่แต่มันเหนียวอ่ะ
ถาดฉันจะเฮียไปวันนี้
ครับ
เธอเอามีดทานให้ได้ไหม หั่นกกๆเลยเออ เออนะทำไม เนี่ยครับพี่น้องอันคอยอัน ว่าสีอันเนี่ย เอาไหม กระเด็น จำเจียวกันพี่น้อง หิวเขา แซ่บแซ่บ แซ่บป่ะ
แซ่บ แซ่บดีเหนียวดี เหนียวคือคนทำนะ เขาเรียกว่านะ ไก่ก็เหนียวคนทำก็เท่า วันนี้ยอม
ไม่ได้บ่เท่าก็แล้วไป สักวันหนึ่งเธอก็ต้องแก่
ฉันจะสตาร์ของฉันมาแบบนี้
ตามไปเลยดอกจ้ะ
ติดคอ
แซ่บจ้ะ
เจนบอ
จ้ะ ระวัง วางมือฉันเด้อระวังถ้วยน้ำจิ้มเฮียเด้อ
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ไก่เหนียวกินยากๆได้พี่น้อง
ผู้ใดสั่งให้ซื้อไก่เหนียว
ฉันเลือกตัวนี้ไหมเขาว่าเป็นไก่เหนียว ฉันก็เลยเลือกตัวนี้ กินยากกินยาก
ยากกินเย็น
อันหนังไหม
บอก หนังเนื้อยังเหนียวเลย ช่วยกินไป
แต่เขาว่าเนื้อมันอร่อยดีไก่เหนียวเนี่ย
ร้อนแต่มันเหนียว
แซ่บ <laughs> พี่น้องนะ หิวข้าวอัน ท้องร้านโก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  หิวข้าว
ร้านผักร้านผัก
นี่ไหน
อยากได้อะไรจ๊ะ
เนี่ย หนังไก่ หนังไก่กรุบ
เฮีย แหม
แหม
อะไร
ร่มแห้งๆเลยพี่น้อง
เออลมแรงมากเลย เพื่อแกไปทำที่ทะเล แรงยิ่งกว่าเดิมอีกมั้งเนี่ย
ตอนแรกว่าจะไปทำคลิปที่ทะเลเอ้า ลมแห้งเสียงไม่กระดูดอันเสียงดีดี เสียงรอบทิศทาง จะเลยต้องมานั่งกินอัน เปลี่ยนบรรยากาศใต้ขนำนี่แหละวันนี้
เจ้าของโฮมมาอยู่
ก็ของมันไม่อยู่ไปไหนไม่รู้ ถือโอกาสอัน ผมรวย ใครวะ ปุกอ่ะ
แม่ ไม่มาไม่มีเสียงเพลง เชื่ออย่างมัน
ฮะ ฮะ
จ๋า ถ้าเขามีเรื่องปรึกษาเนี่ย
ปลาตูดให้นะ ตูดไก่ เอาได้ปะ
นายก
ระวังมือไม่เอามือฉันนะ
ไม่เอามือเธอหรอก อ่ะเธอหยิบสิ ถ้าเธอไม่หยิบแล้วมันจะไปได้ยังไงเออ
กินตูดไก่ไปหลัง
ถ้าเธอไม่หยิบอ่ะ
อร่อยนะ
หิว
เออ หิวมาก ข้าวสมุนไพรอยู่เนี่ย
หน้าหมูดำเปล่าไม่รู้อยู่ในร่มแบบนี้ด้วย ไม่ดูเลย
ดำคือเก่า
เครียด เครียดทั้งผู้ใหญ่บ้านเครียดได้ทั้งไก่เลยวันนี้
กินยากละ กินยากแต่กินแซ่บเพียง แซ่บครับ
เพราะอย่างไรป้าเริ่มอิ่มแล้วเลย
อืม ก็อิ่มละ หิวข้าวจัด หิวข้าวหนักมาก
อืม อืม
อิ่มละเจ๊
อืม ยำรสยำรส
กัดเอารสดิ
เผ็ด
หนังไก่
ข้าวกับบักพริกเลย
เข้ากับเบิดกระติบ ผม
ผมรักคุณ ฮะ ผมรักคุณจิ๊
ผมรักคุณ
พออิ่มลองกินแล้ว แค่นี้ก็อยู่ด้วยกันได้ละ
ผัก
คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม
ถึงแล้วปะไปด้วยกันอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ทีนี้จากบ้านเฮาไปอยู่น้ำกันอยู่กันยังไง ถึงกันมาแล้วกัน ดูน่ากินมาก
เอาไว้แทะหลังกล้อง ถ้าแทะต่อหน้ากล้องก็อายเขา
สุกยัง จัดไป มันไม่สุกอ่ะ
ไม่สุกเลย ยังแดงอยู่เลยน่ะ
กลับนะ
เออ
นี่สุกแล้ว รสข้าวไหมครับ
บ่อิ่มก็บอกมา จะคำจะคำจะคำมา เจ้าของกินบ่อิ่มเนี่ย
แซ่บเลย ทำแบบ เธออิ่มปะล่ะ
บ่อิ่มเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมากินยักษ์เขายักษ์ก็ไปหยับเอา
ไม่อายสิ
จะเขาจะหาว่าฉันไม่มีมารยาท
พี่น้องแซ่บครับ
ขนาดไม่ฉันก็จะกิน งำมา
เอาละครับพี่น้อง มื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียและน้องบัวขอพูดหลายๆเลยครับเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปขอสองคนก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข่อยในเด้ออันแฟนเพจ Facebook คือผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจ YouTube เก่าพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะครับแล้วก็คอยติดตามมันตัวข่อยเด้อว่าตัวข่อยสิไปเฮ็ดคลิปอยู่บาเลนสิเฮ็ดแนวใดสิมีกับเขาวอีหยังให้หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ รอติดตามเด้อหันบาเลน coming soon โอเค thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย